อ่าสวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกเนาะค่ะมื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีให้คนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะมาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตาก็ได้ไพ่ เก้าเหรียญกับสามดาบนะคะก็หมายความว่า อ่าช่วงนี้เจ้าชะตานี่ก็ดวงดีนะคะในด้านการเงินมีโชคลาภ แต่ก็มักสิเป็นทุกขลาภเนาะค่ะ ได้สามดาบก็ให้ระมัดระวังแล้วควบคุมสติอารมณ์ให้ดีนะคะอย่าใจร้อนนะคะ ระวังการถูกหักหลังถูก โกงนะคะ ต่อไปในด้านการงานเนาะค่ะถ้ามาเบิ่งไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันนะคะ อ่าก็ได้ไพ่ ได้ไพ่เก้าดาบกับควีนดาบก็หมายความว่า การงานของคนเกิดวันวันอาทิตย์นะคะคล้ายๆกับว่า อ่าว่างงานหรือตกงานหรือบางเทื่อก็อาจสิพักผ่อนเนาะค่ะ อ่า การทำงานทุกอย่างเราทุ่มเทแต่ว่า ช่วงนี้ผู้ใหญ่ก็บ่เห็นความสามารถนะคะบ่เห็นความดีเนาะค่ะ ต่อไปเรามาเบิ่งด้านการเงินนะคะ <coughs> ได้ ไพ่ Judgment กับ Emperor ก็หมายความว่า เอ่อสิมีเหตุให้ได้เงินแบบบ่คาดคิดสิมีโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือโชคลาภจากทางไกลนะคะ ด้านความรักเนาะค่ะ ด้านความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ เพิ่นก็สิได้ไพ่สิบถ้วยกับ กับสี่เหรียญก็หมายความว่า ความรักก็สิสุข ก็สิมีความสุขสมหวังนะคะคนเกิดวันอาทิตย์นี่ อ่าบางที่หรือบางคนก็สิมีเกณฑ์การแต่งงานนะคะ แต่ก็ได้สี่เหรียญขึ้นมานะคะก็หมายความว่า อ่าคนคนรักก็เริ่มสิเบื่อเพราะว่า อ่าคนเกิดวันอาทิตย์นี่ก็สิมีข้อบกพร่องหลายอย่างนะคะ ซึ่งก็บ่ยอมแก้ไขตนเองนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะสรุปนะคะ สรุปก็ได้ ไพ่ The Fool ก็กงล้อมหาสมบัตินะคะก็หมายความว่า ช่วงนี้ก็ ก็ให้มีความอดทนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิดีขึ้น ช่วงนี้อาจสิว่างงานหรือตกงานหรือ ช่วงที่ พักฟื้นเนาะค่ะจากการเจ็บป่วยก็ขอให้อดทนนะคะ เพราะว่ามันอ่าตรงนี้ก็ใบสรุปนี้มันมีไพ่กงล้อมหาสมบัติขึ้นก็หมายความว่า อีกบ่โดนนะคะโชคก็สิเข้าข้างนะคะคิดสิทำอิหยังก็สมหวังมีแต่เรื่องดีเข้ามานะคะ ก็อย่าอย่าช้าให้รีบตักตวงมิฉะนั้นสิเสียโอกาสไปอย่างน่าเสียดายเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ